Follow Mee และ Railway Angel ใน อี พี นี้ครับ เราอยู่กันที่จังหวัดตรัง มาถึงตรังต้องลงทะเลใช่ไหม แต่ อี พี นี้เนี่ย เราจะพาเที่ยวตรังแบบไม่ง้อทะเลครับ มาดูกันครับว่าที่แรกน่ะจะพาไปที่ไหน เห็นรถไฟแบบนี้ก็น่าจะพอเดาได้แล้วนะครับว่าต้องเกี่ยวกับรถไฟแน่นอน
ถึงแล้วจ้าสถานีรถไฟตรัง สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟตรังครับ เมื่อเช้ามากับขบวนนี้ตู้นี้เลยแหละ รถด่วนที่ แปดสิบสาม ครับ มาถึงก็มาหาข้าวเช้ากิน ตอนนี้ก็จะไปเที่ยวเมืองกันตังนะฮะ ก็รอรถอีกขบวนหนึ่งนะฮะ รถเร็ว หนึ่งหกเจ็ด ซึ่งน่าจะมาตอน สิบเอ็ดโมงห้านาทีครับ ไม่รู้ว่าจะช้ามากช้าน้อยยังไงนะ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ
จากตรังไปกันตังนะครับ มีรถแค่วันละหนึ่งเที่ยวนะฮะ ออก สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนี่ยแหละครับ แล้วก็กลับมาตอนบ่ายสอง
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเจ็ด โดยรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี Kantang ขณะนี้ขบวนรถเที่ยวนี้ออกสถานีห้วยยอดมาแล้วครับ จะถึงสถานีตรังในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ
มารีบๆนู่นแล้วจ้ารถของเราวันนี้พี่หมีจองรถคันนี้ครับ รถชั้นสองนั่งธรรมดานะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี
เพื่อเดินทางไปกันตัง
ตรัง ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Trang Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ขึ้นรถมาเขาก็กลับเบาะไว้เรียบร้อยแล้วครับ คิดว่าคงไม่มีผู้โดยสารขึ้น แต่เผอิญมีตาอ้วนนี่ขึ้นมาไง
มาถึงตรังคนเขาลงหมดแล้วครับ เหลือคนเดียว เอาตู้ไป เพิ่งขึ้นมาคนเดียว แล้วพี่ก็กลับเบาะแล้วด้วย เตรียมกลับกรุงเทพแล้วตอนบ่ายสอง
ผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานี Kantang จอดเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งได้กำหนดเวลาออกสถานีตรังแล้วครับ ถ้าผู้โดยสารอยากใช้บันไดขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อขบวนรถเป็นที่โดยสารนะครับ ถ้าครั้งตกลงมาได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกสถานีตรังและรับส่งผู้โดยสารสุดปลายทางสถานี Kantang ครับ
Do not lean or put any part of body outside the train during boarding. Thank you.
วันนี้ก็จ่าย สิบ บาทแล้วก็เหมาตู้กันไปเลยจ้า
ไม่มีใครแล้ว ทั้งขบวนเหลือคนเดียว
ตรงนี้เขามีการสร้างอุโมงค์คร่อมทางรถไฟนะครับ อาจจะมีโครงการทำถนนในอนาคตก็เป็นได้นะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะว่าเขาทำไว้เพื่ออะไรนะครับ ใครรู้ก็ค่อยบอกละกัน ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เราก็ผ่านประแจเข้าสถานีกันตังกันแล้วจ้า
บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย คงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Kantang Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
แล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานีกันตังครับ ซึ่งที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นสุดปลายทางฝั่ง Andaman ครับ ปลายรางของรถไฟก็จบกันที่ตรงนี้ครับสำหรับฝั่งทะเล Andaman
จะทำการสับเปลี่ยนขบวนรถผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับโปรดลงจากขบวนรถและไปยืนที่ขอบชานชาลาครับโปรดทราบครับขณะนี้ทางสถานีจะทำการสับเปลี่ยนขบวนรถผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
ขอบคุณครับ
สถานีกันตังนะครับ ก็สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ ตอนนี้อายุก็เป็นร้อยปีแล้ว
นี่ห้องตั๋วเดิมนะฮะของสถานีกันตัง โถงเดิม แล้วก็แผนผัง นี่ไง ที่เมื่อกี้ไป ย่านที่ออกไปท่าเรือ จริงด้วย ถนนรถไฟเบอร์แปดเบอร์สิบ
อาคารสถานีกันตังนะครับได้รับการอนุรักษ์โดยกรมศิลปากรแล้วก็ได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมจากอาสาเวอร์นาดอกด้วยนะครับ ที่นี่มีขบวนรถแค่สองขบวนนะครับหนึ่งหกเจ็ดและหนึ่งหกแปดทางด้านนี้ก็จะเป็นโถงของผู้โดยสารที่ใช้ในปัจจุบันครับ ทางสถานีเขาก็ทำมุมถ่ายรูปไว้มากมายเลยนะครับและตรงนี้เป็นร้าน coffee shop ชื่อว่าร้านสุดทางรักแต่เดิมน่ะเป็นที่สำหรับรับส่งสินค้าครับตอนนี้เขาย้ายไปในอาคารแล้วและที่สุดปลายรางทุกสายทั่วประเทศนะครับการรถไฟจะประดิษฐานพระพุทธนวราชบพิตรนะครับซึ่งเป็นผู้รูปประจำการรถไฟไว้ที่สุดปลายทางทุกที่ครับ
ตอนนี้เขาก็สับเปลี่ยนขบวนรถนะครับ ข้างบนเป็นวงเวียนกลับรถจักรนะครับของ สถานีเดิมเขาก็จะมาหมุนรถจักรกันที่นี่ ส่วนทางด้านเนี้ยเข้าใจว่าเป็น ไปต่อได้ถึงสุดปลายทาง ที่ ท่าเรือกันตังเดี๋ยวลงเดินไปที่ท่าเรือกันตังกัน มันก็จะเป็นถนน บ้านเก่านะชิโนโปรตุกิส เดี๋ยวจะไปท่าเรือกันตังกัน
มีเวลาสำรวจกันตังประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ
ครับท่าเรือกันตัง อันนี้เป็นสำนักงานเก่านะฮะ อันนี้เป็น ป้ายอยู่ตรงนี้ ชึบ แล้วข้างหน้าเป็นสวนสาธารณะเดี๋ยวเราจะไปที่สวนสาธารณะกัน ริมท่าเรือทางที่มาทางนู้นก็คือมาจากรถไฟนะครับ เดินตรงไปไฟแดงหน้านะฮะรถไฟ จากนั้นเดินมาประมาณสักเกือบกิโลได้ ชิวๆเดินมาเรื่อยๆนะครับ ตึกชุมชนการค้าริมทะเลตรังนะครับ อันนั้นเป็นมัสยิดนะฮะสีเขียวๆอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะริมแม่น้ำเอ้ยริมเออแม่น้ำกันตัง มีแพกำลังมาครับ แพขนานยนต์ ซึ่งแพก็คือหน้าตาเหมือนลำนี้ นี่เลย เป็นแพข้ามฟากนะข้ามมาจากฝั่งนู้น เดี๋ยวซูมให้ดู นั่นนะครับ และอันนี้คือท่าแพ อยู่ข้างหน้าเขาก็มารถมาจอดต่อแถว รอข้ามแพ ฝั่งนั้นก็คือท่าเรือประมงนะฮะ เดี๋ยวแพเขาก็จะมาเทียบตรงนี้ มาแล้วครับแพเข้าเทียบแล้ว ด้านนู้นครับก็มีบ้านเก่าเหลืออยู่ตั้งหลังหนึ่งเพราะว่าไหนที่พังเขาก็จะสร้างตึกใหม่ละ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันว่าเมืองเก่ามีอะไรบ้างนะฮะ ประวัติศาสตร์เมืองตรังเมืองกันตัง มีประภาคารทางด้านนี้ เรามาตอนเขาพักกลางวันนะก็เลยถ่ายแต่ข้างนอกแล้วกัน มาแล้วก็ต้องมาทักน้องคนนี้ฮะ รูปปั้นพยูนคู่เมืองกันตัง แล้วก็รถดับเพลิงเก่ามีหนึ่งคันนะครับ ยี่ห้อดอช เครื่องถอดไปแล้ว ศาลเจ้าครับ อยู่ในตึก ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผ่านตรงนี้มาแล้วผ่านตรงนี้มาแล้ว อ๋อชิโนโปรตุกิสอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้ไป เดี๋ยวเราต้องไปตรงไหนอะ Street Art เดี๋ยวไปตรงนี้ ต้องเดินเลี้ยวแล้วก็เดินอ้อมไป แล้วก็เดินกลับไปรถไฟ ตุกตุกคาเฟ่
ถนนรถไฟนะครับ เป็นถนนที่สร้างทับทางรถไฟเก่าไปท่าเรือกันตังครับ
ของแนวทางรถไฟเก่า ไปท่าเรือกันตัง
เดินตามแนวทางรถไฟเก่านะครับ มาถึงที่วงเวียนกลับรถจักรนะครับ
นั่นน่าจะเป็นย่านสินค้าเก่านะตรงนั้น มายังไงไม่รู้แต่อยู่ตรงนี้ ถังน้ำเก่านะครับ ถังน้ำเติมรถจักร ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนโรงรถจักรเก่าอะ เพราะว่ามีลาวเฮาส์อยู่ แล้วก็เป็นวงเวียนกับรถโบราณ แต่อันนี้เข้าใจว่าเป็นรถจักรปลอม น่าจะเป็นรถจักรปลอม แต่วงเวียนอะจริง ตรงนี้ก็เป็นอาจจะเป็นย่านสินค้าเก่าฮะ ตย รถ เจ อาร์ เว ส สองคัน ซึ่งทำสีแล้วแต่ ไม่ทำข้างนอก น่าทำสีนานแล้ว เป็นห้องสมุดเก่าอะเมื่อก่อนตอนมาสียังสวยอยู่เลย ตอนนี้ก็พังแล้วนะฮะ ขี่ห้าห้าแปด สองคัน ขี่ห้าห้าแปดอีกคันหนึ่ง เป็นห้องสมุดนะครับ ข้างในน่ายังใช้ได้อะเพราะว่าเห็นเปิดไฟอยู่ ห้องสมุดรถไฟ อันนี้จากเฮนเชล เปิดอังคารถึงอาทิตย์ nameplate คือ สามศูนย์เก้าสองศูนย์ จำไม่ได้แล้วว่าเบอร์อะไร ใครรู้บ้าง รถขี่หะนะครับ เขาเปิดไฟแต่ว่าประตูปิด มีรถสินค้ามาขนถ่ายอยู่นะครับ กำลังดันถอยหลังอยู่ ฮิตาชิ ทำการขนถ่ายอยู่ รถคอนกันตัง ยกออกเกือบหมดแล้วครับ
อยากจะเดินถ่ายทั้งขบวนนะครับ แต่ว่ายาวเหลือเกินก็เลยใช้วิธีการโกงครับ ขึ้นรถไฟครับ แล้วให้รถไฟไหลไปแล้วก็ถ่ายขบวนไป สังเกตแคร่นะครับ แคร่บทตนี่เป็นแคร่ของ เค ที เอ็ม นะฮะ หรือว่าแคร่มาเลเซียนะครับ
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
ก่อนจะไปนะครับ ก็แวะซื้อของฝากกันสักหน่อยนะครับ ที่ร้านเปี๊ยะฝากรักนะครับ ขนมเปี๊ยะขึ้นชื่อของกันตังครับ
กูเดินรอบเมืองแล้วเพิ่งเห็นว่าร้านเขามีจักรยานให้เช่า จ้ะ นั่นแหละครับก็ได้เวลาได้เลิกแล้วครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนั่งรถไฟมาเที่ยวสุดปลายรางที่กันตังพร้อมกับเดินเที่ยวเมืองกันตังในเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ และก่อนจากกันไปครับพี่หมีฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube ช่อง Follow Mee และเพจ Railway Angel ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าจ้าสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย ภาพแถมก่อนจบครับ สรุปค่าใช้จ่ายนะครับ จากตรังมากันตังเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่ผมใช้วันนี้ นี่เลยครับ ค่ารถไฟครับ นั่งชั้นสอง อันนี้คือสภาพรถชั้นสองที่เรานั่งมา เป็นเบาะเอนได้นะ ไม่มีแอร์นะครับ เป็นรถแบบเปิดกระจก ก็ขาละสิบบาท แต่ถ้านั่งชั้นสามซึ่งเป็นคันหลังเห็นไหมนะ เป็นเบาะแบบนั่งหันหน้าชนกันนะนะฮะ ก็ตกขาละห้าบาทไปกลับสิบบาทเอง ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ รถไฟออกจากตรัง สิบเอ็ดโมง แล้วก็มาถึงกันตันตังเนี่ยประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า ถ้าไม่เสียเวลานะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีเศษๆ ขากลับมีเที่ยวเดียวครับ รถเร็ว หนึ่งหกแปด ออกจากกันตัง เอ่อ บ่ายสองโมงสิบห้า ไปถึงที่ตรังเนี่ยประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบนะครับ วิ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเท่านั้นเองครับ ไม่ไกลนะฮะ ก็นั่งไปชิวๆนะครับ ส่วนถึงตรังแล้วเนี่ย ผมใช้วิธีการเดินเที่ยวนะฮะ มีเวลาประมาณ สอง ชั่วโมงวันนี้ ก็เลยเดินเที่ยวรอบๆเมืองนะฮะ เดินจากสายรถไฟไปท่าเรือกันตัง แล้วก็จากท่าเรือกันตังเนี่ยเดินอ้อมไปชมพวกเมืองเก่านะครับ รอบๆเมืองกันตัง แล้วก็มาดู street art นะครับ แล้วก็มาเดินตามรอยถนนรถไฟเก่านะครับ เรียกถนนรถไฟเพราะว่าเป็นทางรถไฟจากสถานีตรังกันตังเนี่ยไปที่ท่าเรือกันตังนะครับ ก็ไม่เสียสตังค์แต่ถ้าเกิดอยากจะเหมารถ เอ่อซาเล้งนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับ ใช้เวลาสองชั่วโมงก็ไม่เกินร้อยประมาณร้อยหนึ่งนะครับเขาคิดถ้าไปจุดต่อจุดมันยี่สิบบาทนะฮะก็ถ้าเหมาก็คุยกับเขาได้ร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยส่วนค่ากินก็ตามอัธยาศัยครับจะกินมากกินน้อยแล้วแต่ท่านเลยนะฮะวันนี้ไม่ได้กินอะไรเพราะว่าเช้าจัดมาหนักมากนะฮะยังอิ่มอยู่ก็เลยมากินกาแฟแก้วหนึ่งเค้กชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองฮะในคาเฟ่ข้างทางรถไฟโอเคแล้วยังไงหาโอกาสมาเที่ยวนะครับตรังไม่ได้มีแค่ทะเลไม่ได้มีแค่ดำน้ำดูปะการังลองมาเที่ยวบนบกดูบ้างนะครับเดินชมเมืองเก่าเหมือนในคลิปนี้โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ลองมาเมืองตรังดูครับเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จ้า